จริงๆแล้วซีนบนรถเป็นซีนเป็น love scene ซีนแรกที่ผมกับเบนเข้าด้วยกันอันนั้นก็
ซีนแรก เป็น step ที่ดุ
เป็น step ที่
เสร็จแล้ว
<laughs> ก็พอผ่านซีนนั้นไปผมว่าซีนอื่น
เป็นคะ
มันก็ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรยากแล้ว
มันก็ง่ายขึ้นนะใช่ใช่ครับผมว่าซีนแรกที่มันเป็นซีนที่ยากที่ใหม่สุดเสมอ
สนิทกันหรือยังตอนนั้น
สนิทกันแล้วนะครับสนิทกันแล้วใช่สนิทสนิทกันแล้วสนิทกันแล้วใช่ครับ
เนาะเพราะว่าไปกองแล้วเราสนิทกันเร็วมากเลย
แต่พอ
อืม
พอ
ได้ love scene กันก็ยิ่งสนิทเข้าไปอีก
ยิ่งสนิทเข้าไปอีก
<laughs> ผมมาคิดดูว่าแบบเพื่อนสนิทของผมอ่ะผมยังไม่เคยแบบ ทำอะไรแบบนี้เลย <laughs>
ก็ไม่น่าจะมีเพื่อนสนิทที่ไหนเขาทำอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าโคตรสนิทเป็นแบบ
เออ
ถือว่าสุดๆถือว่า
ทุกวันนี้สองคนนี้สนิทกันขนาดไหนอะ
ก็สนิทกันนะครับก็สนิทสนิทสนิทกันว่าไงคุณสนิทขนาดไหน
ก็สนิทกันอะ สนิทครับสนิทสนิทมากครับ
เบนจริงๆผมสนิทกับเบนแต่เบนไม่ค่อยอยากสนิทกับผมครับ
ไม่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 
อ่ะเห็นว่าแบบ
ไม่ครับไม่
เบน